ตำโคกใหญ่จริงแต่ว่ากินแค่นี้อันนี้ของแม่โชคนะ ลูกก็ต่างหากอันนี้ เนื้อต้มเลยเอาเนื้อต้มเนื้อต้ม เนื้อต้มสองร้อยเดียว เอาที่มันมัน สองร้อยสามสิบเอานี่ดีกว่าอันนี้มันจะสวยกว่าค่ะ เห็นไหม <laughs> มาซื้อเครื่องดื่มค่ะ เนาะ อันนี้อยากกินส้มตำอุ้ยเนาะ เมนูเด็ดไก่ย่างส้มตำย่างนี่ค่ะมะละกอหนึ่งลูกห่อมาอย่างดีนะ เห็นไหม อือเห็นบอกบักฮอหนึ่งหน่วยนี่เห็นบอกค่ะกินที่เราชอบเนี่ยแหละค่ะ หาเงินมาแล้วก็เออสดสด <laughs> กุ้งลวกก็ต้องมาคือว่าอะไร คู่กันไป แต่ว่ามีแต่แม่โชคกินกุ้งผัวจะกินสักกี่ตัวใช่ ใช่ไหม อืมปอกทำปอกไม่ลดเดี๋ยวก็ออกได้ กินทั้งนู้นไม่เป็นไรหรอก <laughs> เขายิ่งว่าเองก็ เพราะอยากกินทั้งเปลือกก็บ่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าปอกไม่ได้เกลี้ยงแต่เราก็ปอกได้อุ้ยเห็นปะใส่แครอทไปด้วยมันก็จะดีมันแบบว่าเพิ่มอีกแบบ มักมักบักฮุงเฮิม คิดไปอย่างสอนนะ คล้ายๆแบบเขาทำกินกับน้ำราดนะคะโอ้ยของแฟนนะนี่ย่างให้แฟนเนาะ ค่ะวันนั้น เนื้อ <laughs> แต่อร่อยไม่ต้องเค็มมากนะคะเพราะเขากินกับมันฝรั่งกำลังต้มอยู่ก็เราจะตำกินกับ ไก่ย่าง โอ้ย จะตำส้มตำค่ะตำไม่เหมือนตำไม่เก่งลงไปเนี่ยไม่ชอบง่ายมาก ประเทศเป็นบักเลน มะเขือให้ลูกกินนะตำพอได้กินแล้วพวกนี้แหละนะคะ ถ้าไม่ชอบตำส้มตำไม่ชอบใส่กะปิด้วยนะคะ มันก็จะเพิ่มความใส่ลงไปมันก็ไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่เนาะ เขย่าแล้วมันก็ไม่ข้นแต่ที่สำคัญไม่ชอบจะทำอะไรปะมันร้อนในเวฟนะเขาเรียกเวฟไหม ทำมันร้อนแหละ เนี่ยเราจะใส่ปลาร้าไปด้วย ตัวปลาร้ามันสุกแล้วปลาลงไป นะคะ ค่ะใส่ลงไป เห็นไหมคะใส่ลงไปเลยจ้า ใส่บักฮุ้งไปตำไป ใส่มะละกอลงไปตำโจ๊ะโจ๊ะเจ๊เจ๊ เราจะใส่อีกอยู่นะคะมะละกอโอเค ตัวปลาร้าก็ใส่ไป <laughs> สุก นั่นมะขามเปียกเลยอืมโอ้โห มันเผ็ดไหมเนี่ย ตำเยอะไงเพราะว่าตำแบบว่า ลดสักหน่อยค่ะ ผงชูรส ใส่ไปเลย แล้วแต่ชอบนะคะ ชอบใครชอบมัน ก็เผ็ดอยู่นะนึกว่าไม่เผ็ด สุกปลาแดกมันสุกแล้วนะ ไก่เมนูไก่ กินกับไก่แล้วก็กินเนื้อ